สวัสดีครับได้เวลานาทีบันเทิงแล้วครับ ทุกคนครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายน ชวนมา Happy Birthday หนุ่มฟิล์ม ธนภัทรด้วยกันครับ
Happy Birthday ฟิล์ม ธนภัทรในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบแปด ปีบริบูรณ์ ซึ่งถือเป็นอีกปีที่เจ้าตัวดีใจมาก เพราะเหล่าแฟนคลับทำโปรเจกต์เซอร์ไพรส์ด้วยการติดป้าย Happy Birthday ไว้ท้ายรถตุ๊กๆกว่า ยี่สิบ จุดทั่วกรุงเทพตลอดทั้งเดือนเลยล่ะค่ะ
มันภูมิใจมากเลยนะ ภูมิใจแล้วก็ดีใจในความรักที่พวกเขาให้ผมมาตลอด สาม ปี มันเป็นความรู้สึกที่แบบทั้งชีวิตไม่รู้จักกันเลย แล้วอยู่ดีๆเขามาทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ให้ให้กับเรา มันเป็นอะไรที่มันแบบมันตื้นตันอะเราก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยๆถ้าเราไม่ไม่สามารถตอบแทนอะไรเขาได้มากกว่านี้ แต่การที่ทำให้เขาเห็นว่าเราดีใจในสิ่งที่เขาทำให้จริงๆนะมันเป็นอะไรที่แบบผมรู้สึกว่ามันน่าจะทำให้เขาดีใจแล้วอะให้เขาเห็นว่าเรารู้สึกยังไง
Happy Birthday ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามผลงานละครใหม่เขาด้วยแล้วกันครับ พายุทรายเริ่มตอนแรกจันทร์นี้แล้ว ยี่สิบหก เมษายน สองทุ่มสิบห้า นาทีนะครับ ต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อครับ พอยต์ชลวิทย์จากละครดงพญาเย็น บทถนัดของเขาก็คือบู๊จัดหนักที่เราเคยเห็นกันใช่ไหมครับ แต่พอเข้าบทเลิฟซีนทีไรนะ take ยับทุกที
พอยชลวิทย์ทำใจลำบากเมื่อต้องเข้าฉากกุ๊กกิ๊กกับเชอเบลลาลาลินในละครดงพญาเย็น เพราะความสนิทเป็นเหตุเลยทำให้หลุดคำทุกทีที่ต้องเล่นฉากเลิฟซีนค่ะ
ผมกับเชอร์เบลเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วคราวเนี้ยพอมันเป็นฉากรัก มันจะมีนิดนึงที่มันพุ่งขึ้นมาบอกแล้วว่านี่คือเชอร์เบลอะแล้วมันก็จะทำให้มันไม่ค่อย flow เท่าไหร่ แต่ก็หลาย take แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ เพราะว่าก่อนหน้าที่ผมจะ ห้า สี่ สาม นี่ผมจะปิดหูตัวเอง เพราะเชอร์เบลมันยังพูดอยู่
ห้ามพลาดโค้งสุดท้ายของละครดงพญาเย็นนะครับ จันทร์ถึงพฤหัสบดีหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ส่วนค่ำคืนนี้อันนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ ตอนอวสานของวันทองแล้วครับ เราจะมาดูตงตงกฤษกรพูดถึงฉากที่ต้องร้องไห้หนักที่สุดในชีวิตกันครับ
นับถอยหลังอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้รู้แล้วว่าบทสรุปของทุกตัวละครจะจบลงแบบไหน โดยเฉพาะวันทองที่ถูกกล่าวหาว่าสองใจนั้นจริงหรือ ตงตงกฤษกรฝากติดตามห้ามพลาด และคืนนี้จะได้ชมฉากดราม่าที่เสียน้ำตามากที่สุดของเรื่องอีกด้วยล่ะค่ะ
โอ้โห เป็นฉากที่แบบว่า dark กันเลยทีเดียว พอ cut ซีนนั้นเสร็จผมยังแบบออกจากตัวละครไม่ได้เลยอ่ะ มันขนาดนั้นเลยอ่ะ มันอินมากๆ เพราะมันเป็นซีนที่ยากและเราแบบทุ่มไปกับซีนนั้นแบบสุดๆจริง ๆ ก็รอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สรุปแล้ววันทองสองใจจริงหรือไม่คืนนี้ตอนสุดท้ายแล้วห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับสองทุ่มสิบห้านาทีละครเรื่องวันทองนะครับหมดเวลาของนาทีบันเทิงแล้วพระโตะสวัสดีครับ